อ่ะตอนนี้เราจะมาสาธิตอาจจะมาบอกเล่าดีกว่าว่าถ้าเราวันใดเราทำความผิดหรืออะไรเนี่ยเราขึ้นไปอยู่ขังบนซอยเนี่ยหรือขังเดียวอ่ะเออเราไม่มีที่ช็อตแล้วเราจะทำไงอ่ะขอแค่เรามีแค่สองอย่างนี้
มีอะไรบ้างครับ
อ่ะเรามีเนี่ยสำลีเป็น cotton bud สำลีอะไรขอให้เป็นสำลีเนี่ยที่มันเป็นเชื้อติดไฟอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟแช็กแต่ไฟแช็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขึ้นไม่ได้เด็ดขาด
ห้ามขึ้นเรือนนอน
เขาห้ามเลยขังทรงขังซอยเนี่ยห้ามขึ้นการที่เราจะ
ห้ามขึ้น
save ขึ้นไปเรือนนอนได้เนี่ยโดยที่ว่าเราอยากจะผ่านเราต้องทำให้มันเล็กลงก็คือ
ทำไงฮะ
เราต้องถอดหัวถอดหัวเอาแต่
นี่
อ่าที่มันเป็นอย่างนี้
ด้านหัวมันอ่ะ
อ่าด้านหัวที่มันเป็นถ่านเขาเรียกว่าข้างในเขาเรียกว่าป็อกแป๊กอ่าเนี่ยเรียกป็อกแป๊กมีสองสิ่งนี้
อ่า แล้วนี้ อ่าน้องๆต้องถามเอาแล้วนี้ทำไงอันนี้ไอตัวแก๊สไม่มีแล้วไอ้ปุ้ม
อ่าไม่มีเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการจุดให้มันเกิดไฟขึ้นมา
เอาแล้ว เอาล่ะ
อ่ามันไม่ยาก
มีสองสิ่งนี้นะ
อ่าเราก็ทำให้ให้มันเป็นขุยแบบนี้อ่านี่เราก็
โอ้ไปคุยนี่
อ่านี่นี่ทำเงี้ยให้มันติดไฟแล้วก็นี่เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหมมันก็จะเป็นไฟขึ้นมาพอไฟขึ้นมานี่ปุ๊บอยู่ข้างบนนี่ถ้าเราสามารถที่จะมีเทียนข้างในส่วนมากเขาจะใช้ถุงถุงเป็นตัวสื่อสารนี่จริงๆอันนี้เรามาสาธิตให้ดูก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะจุดเทียนให้ดูก่อน
เออ อ่าจุดเทียนจุดเทียน
จุดเทียน อ่า
อืม
เป็นไง เป็นไงพอเรารัดไฟอย่างเงี้ยตอนนี้เราเราจะต้มน้ำอะไรก็มันก็เรื่องง่ายแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้เราจะต้มน้ำเราไม่ได้มีภาชนะแบบเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรบนซอยมันหายากเพื่อน
โอ้ย ไม่มีหรอกมันมีแต่ที่ซุกหัวนอนอย่างเดียว
เอ่อที่เราจะเอาเป็นกระป๋องโค้กหรืออะไรเต็มที่มันก็จะมีแต่ขวดน้ำโพลาริสบางบางบางซอยนี่มันไม่มีไม่มีหมอนให้เราเราใช้ขวดน้ำสองลูกเนี่ยแต่สมมตินี่เป็นขวดน้ำเนี่ยสองลูกมาประกบกันแล้วก็เอาหนังยางเนี่ยรัดแล้วก็มานอน
อ่า นอน
หรือเอาผ้าพันทีแล้วก็นอนหนุนบางทีซอยนะ
ใช่
แล้วเราจะต้มน้ำยังไง
ทำยังไงอ่ะ
อ่ะเอาขวดมาอ่ะเราก็จะมีขวดแบบนี้เราใส่น้ำเอาแล้วบางคนเอาแล้วพี่จะต้มยังไงอ่ะ
เออ
พี่จะต้มยังไงเราก็จะต้มอย่างนี้เลย
ต้มอย่างนี้เลยเหรอในในขวดอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะ อ่ะใช่ ถ้าอยู่ข้างในเนี่ยเราจะถูเอาสบู่ถูหน่อยเพื่ออะไรไม่ไม่ให้ขวดมันร้อนจัดเออ
อืม
แต่เราไม่ต้องขวดแบบนี้เราก็จะ เราก็จะลนไว้อย่างเงี้ยเนี่ย เราก็ตั้งไว้อย่างเงี้ย ถ้าอยู่ข้างในนะในซอยเนี่ยเราจะตั้งอยู่เงี้ยอ่ะนี่ทำให้เห็นแล้วนะ
อ่า อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอสาธิตสมมุติว่าเราขังซอยเรามีลูกกรงอยู่งั้น
อ่ามา
อ่ะสมมุตินี่เป็นเป็นบล็อกน้ำแล้วมันจะมีลูกกรง
อ่า
หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราสามารถจะเกี่ยวด้วย
หรือเป็นหน้าประตูก็ได้ตรงเนี้ย
อ่า
มันมีลูกกรง
อืม เราแค่ตั้งไว้อย่างนี้เองดิ
อืมอ่านี่ก็ปล่อยไว้
แต่มันอาจจะร้อนไม่มากเหมือนเราต้มต้มต้มไฟฟ้าแต่คือว่าข้างในหรือข้างในบนซอยมันต้องแบบขอให้มันได้อุ่นๆขอให้กาแฟที่เราชงมันละลายพอแล้วเพราะเราชงน้ำเย็นมันไม่ละลายเวลานี้เราไปนั่งคุยก่อนก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราปล่อยให้มัน อันนี้แล้วมันก็จะมันจะร้อนเอง